สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นคำถาม สั้นๆง่ายๆนะคะว่าเขาชอบคุณไหมนะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่เนี่ย เขาชอบคุณไหมนะ ทีนี้เดี๋ยวไพ่จะอ่านตามพลังงานของไพ่นะคะ อาจจะแบบออกมาตรงๆว่าชอบ หรือไม่ก็รู้สึกสนใจหรือว่า ไม่ได้สนใจเลยหรืออะไรก็ตามนะคะ เดี๋ยวจะอ่านตามพลังงานที่ไพ่โชว์มานะ มีให้เลือกสามใบสามกองนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะ ก็ทำใจให้สบาย แล้วก็นึกถึงคนที่คุณถามถึงนะคะ กับคำถามที่ว่าเขาชอบคุณหรือเปล่านะคะ เอวานับหนึ่งถึงสามนะคะ ถ้าอธิษฐานไม่ทันก็กดค้างไว้ก่อนได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยกองที่หนึ่ง เขาชอบคุณไหมนะคะ สับไพ่ก่อนนะ กองที่หนึ่ง King of Cups ขอสามใบแล้วเดี๋ยวเริ่มอ่านนะ ห้าดาบ แปดดาบ เขาชอบคุณค่ะ เขาชอบแบบ อ่ากองนี้เนี่ย ไม่ ไม่น่าจะ เดี๋ยวนะ กองนี้เขาชอบคุณ อืม แต่ว่ามันติดอะไรที่ตัวคุณน่ะ ติดด้วยนิสัยหรือปัญหาจากตัวคุณนะ ทำให้เขา เขาเข้าเปิดเผยความรู้สึกกับคุณไม่ได้ หรือไม่ อันเนี้ยมองว่า คุณมีปัญหาอะไรบางอย่างในชีวิตตอนนี้ อาจจะแบบทะเลาะกับใครหรือเปล่า หรือไม่ก็ อยู่ในช่วงที่ไม่พร้อมที่จะมีความรักอะ เหมือนตอนนี้คุณอยู่ในช่วงที่ เผชิญปัญหา แล้วก็ กำลังเดือดร้อน เอ่อ ถามคนคนนี้เขามองถึงคุณอยู่ เขาชอบ แล้วก็ มองว่าต้องการที่จะเสนอความช่วยเหลือให้คุณด้วย เหมือนเขาชอบใน เขารู้สึกเอ็นดู เป็นความรู้สึกชอบเอ็นดู มันยังไม่ได้ถึงขนาดรักพิศวาสนะ เป็นความรู้สึกชอบและเอ็นดู แล้วก็อยากจะสนับสนุนคุณ ซึ่งถามว่ามันจะมี action เกี่ยวกับความรักความโรแมนติกเข้ามาให้ไหม มันไม่ใช่ มันเป็นการ support ในเหมือนแบบ ผู้ใหญ่ดูแลเด็ก หรือแบบผู้ที่แบบ อ่า position ที่ใหญ่กว่าคอยดูแลให้ความเป็นธรรม หรือเขาอาจจะแบบอยู่ในตำแหน่งเป็นเจ้านายก็ได้นะคะ มองว่าคุณกำลังเผชิญกับปัญหาบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องงาน หรืออาจจะเป็นเรื่องคนอื่นๆ ทีเนี้ยเขาต้อง เขาต้องการหรือเขา เขาให้นะ เขาให้ความช่วยเหลือ support ให้ความเป็นธรรมกับคุณนะคะ เดี๋ยวมาดูต่อ มันยังไม่ใช่สถานการณ์ที่จะมาสร้างความโรแมนติกนะ เท่าที่ดูจากไพ่ แต่น่าจะการเป็นการเจอกันในช่วงที่ ในจังหวะที่คุณเนี่ย ชีวิตไม่ได้เรียบร้อยปกติสุข แต่ชีวิตกำลังเผชิญกับการแข่งขัน การเอาชนะ การเอาตัวรอด จะประมาณนี้ อืม แล้วเขาก็ดูเป็นคนที่ชีวิตมีครบมีพร้อมอยู่แล้ว แล้วก็เห็นคุณแล้วรู้สึกสนใจ สะดุดตา รู้สึกเอ็นดู แล้วก็รู้สึกเอาใจช่วยนะคะ เขารู้สึกเป็นคน คุณเนี่ยเป็นคนแกร่ง เป็นคนแกร่ง เหมือนว่าค่อนข้างจะชัดว่ากองเนี้ย ฐานะหรือ position ตำแหน่งงานของคุณเนี่ย มันไม่ได้ strong เท่าเขานะคะ อาจจะเป็นแบบ เป็นลูกน้องเหรอ เออ ประมาณนี้ก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ถ้าต่างคนต่างมีธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ย เขาเหมือนเป็นบริษัทใหญ่แล้วอะ แต่คุณอาจจะยังเป็นร้านชำอยู่อะไรประมาณเนี้ย อืม แต่เขามองมาด้วยความเอ็นดู แล้วก็เอาใจช่วย แล้วก็เท่าที่ดูเขาอาจจะช่วย support คุณเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ แต่มันไม่ใช่ support เรื่องความโรแมนติกอะไรนะ เหมือนว่ามันไม่ใช่สถานการณ์ที่จะเข้ามาจีบกันน่ะในตอนเนี้ย อืม คุณกะน่าจะกำลังทำโปรเจกต์อะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นอาจจะเป็นโปรเจกต์ที่ทำคนเดียวด้วย ทำเองคนเดียว แล้วก็มันไม่ใช่โปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่มากเมื่อเทียบกับงานของคนที่คุณถามถึง แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี มันดูเป็น คุณดูเป็นคนที่ไม่เหมือนใครในสายตาเขา ดูมีความพิเศษ พึ่งพาตัวเองได้ ดูเป็นคนที่อยู่คนเดียวได้ อะไรประมาณเนี้ย อ่า แล้วก็คุณน่าจะโสด ค่อนข้างโสดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มัน คุณดูไม่ สถานการณ์ของชีวิตคุณตอนนี้ดูแล้วยังไม่ได้เปิดสำหรับการมีความรักนะคะ แล้วก็ อืม ดูแล้วเขาก็ยังเลือกที่จะมองคุณไปเรื่อยๆอยู่นะ ยังไม่ได้มีแพลนที่จะแบบลงมือจีบ แต่ว่าถ้าแพลนนี้ในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือการสนับสนุนในเรื่องหน้าที่การงานอะไรพวกเนี้ย ดูแล้วคนคนนี้พร้อมที่จะให้ด้วยนะคะ ความรักมีพัฒนาไหมขอดูหน่อย อ่า ความรักยังไม่ได้มีแนวโน้มว่าจะพัฒนาในเร็วๆนี้นะคะ เหมือนอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณนะ มันยังไม่ลงตัว ยังไม่เปิดพร้อมสำหรับความรักนะคะ ถ้าไม่รีบไม่ร้อนเนี่ยก็ดูมีโอกาสที่ อ่า คุณจะต้องแบบ ไอ้ปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้คุณต้องแก้มัน แก้ปัญหาชีวิตของคุณเองให้มันได้ก่อนนะคะ อย่างเช่นสมมติว่าตอนนี้มีหนี้สินอยู่ ต้องเคลียร์หนี้ตัวเองให้ได้ก่อน หรือตอนนี้งานหรือกำลังอยู่ในช่วงที่สอบหรือว่า ทำโปรเจกต์เพื่อที่จะโปรโมท ที่จะเลื่อนขั้นอะไรพวกนี้ คือต้องทำให้เสร็จก่อนถึงจะเปิดดวงถึงจะเปิดสำหรับความรักนะคะ ถ้ามีสอบก็คือต้องสอบให้เสร็จก่อน มันอารมณ์ประมาณนี้ ถ้ามีหนี้ก็ต้องเคลียร์หนี้ตัวเองให้เรียบร้อยก่อนประมาณนี้ แล้วก็มีแนวโน้มว่าคนคนนี้เป็น มีชะตาต้องกันกับคุณนะคะ ก็คือมีโอกาสที่จะคบกันได้นะคะ แต่ใดๆก็คือคุณต้องเคลียร์ปัญหาชีวิตของตัวเองให้ได้ก่อนนะจ๊ะ โอเค ไปต่อกันเลยกองที่สองกองที่สองนะคะ คนที่คุณถามถึงเนี่ยเขาชอบคุณหรือเปล่า กองที่สองคนที่คุณถามถึงชอบคุณไหม เดี๋ยวเปิดไพ่สามใบก่อนแล้วอ่านทีเดียวนะจ๊ะ ห้าถ้วย คนที่คุณถามถึงชอบคุณไหมหนึ่งถ้วย มันมีความรู้สึกแหละ เอาเดี๋ยวเปิดให้ครบสามใบก่อน สามไม้เท้า ชอบไหมมันมีความชอบนะ ชอบแต่ว่ามันเป็นความชอบที่แบบคนคนนี้เหมือนในชีวิตเขาเนี่ย อ่า มันมีความรักเข้ามาหลายครั้งแล้วมันก็ยังมี มันมีความผิดหวังมาก่อนน่ะ ก็เลยบางทีเนี่ย energy ของเขาช่วงนี้นะ เขายังมีความอาลัยอาวรณ์หรือไม่ก็ยังมีบาดแผลจากความรักครั้งเก่าอยู่อะ มันทำให้เขามองโลกของความรักในแง่ลบอยู่นะ เออ แล้วต่อ แล้วคุณเนี่ยเป็นพลังงานความรักที่สดใสมากๆเลยเข้ามาในชีวิตเขา ประเด็นก็คือ คนคนนี้มันยังมีความฝังใจ มันมีความหลอกหลอนจากความรักครั้งเก่าอยู่ คือไม่ได้หมายความว่ายังรักคนเก่าอยู่ซะทีเดียวนะ อาจจะแบบยังกลัวความผิดหวังในอดีตทำให้กลัวความรัก รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะมีความรักที่ประสบความสำเร็จได้หรอ อะไรประมาณนี้เหมือนมีความกลัวในความรักอยู่ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นความสดใส เป็นความรักดีๆ เป็นโอกาสดีๆในความรักที่เข้ามาในชีวิตเขานะ แต่เขายังไม่ได้ตัดสินใจเลือก เขารู้ว่าเนี่ย เออ เป็นถ้วยที่ดี เป็นไม่เหมือนกับถ้วยในอดีต แต่ถามว่าเขาเชื่อใจไหมว่านี่จะเป็นถ้วยที่ดี เป็นความรักที่ดีกับเขาจริงๆ เขายังไม่เชื่อใจนะคะ มันเป็นอะไรที่เขา เขายังไม่อยากทุ่มเท ยังไม่อยาก เขายังไม่เปิดใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ เออ เหมือนว่าเขา เขายังกลัว แล้วก็ยังปิดอยู่ แล้วก็อยากจะ อยากจะใช้สมอง รักครั้งนี้ของเขา เขาอยากจะใช้สมองมากกว่าความรู้สึก เพราะมันมีความกลัวในเรื่องความผิดหวังจากอดีตที่มันหลอกหลอนอยู่นะคะ มาดูกันต่อ เขาชอบคุณไหม มันมีความชอบอยู่แล้วอยู่นะกองเนี้ย อืม มันเป็นความชอบแต่ก็อีกหลัก หลักๆในใจเขา เขายังปิดใจกับความรักนะ เออ ไม่ว่าเขาจะแบบกำลังอยู่ในช่วงหาคนคุยเยอะๆ หรือไม่ก็ไม่ได้หาคนคุยเลย บางคนอาจจะต่อให้เล่น เอ่อ พวกอะไรนะ พวกเดทแอปทั้งหลายอะ พวก เขา Tinder อะไรพวกเนี้ย เขาก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเปิดใจนะ อืม มันมีความ มันมีเรื่องราวในอดีตเกี่ยวกับความรักที่ทำ ที่มันทำให้เขารู้สึกเสียใจมากๆ แล้วเขาก็เลยไม่กล้า ยังไม่เปิดใจอะ มันเป็นอัตโนมัติเลยว่าเขายังไม่ ยังไม่เปิดใจ แล้วบางคนเนี่ย หลายๆคนทำตัวเป็นแบบไปโฟกัสเรื่องงานเป็นหลัก เหมือนดึง เหมือนเบี่ยงเบนความสนใจของตัวเองไปที่เรื่องงานเป็นหลักนะในช่วงเนี้ย ถามว่าเขาเห็นความจริงใจความน่ารัก แล้วก็ความน่าเอ็นดูของคุณไหม เขาเห็นนะคะ เขาเห็นแต่เปิดใจไหม ยังกลัวอยู่นะ อืม เหมือนช่วงเนี้ยพยายาม พยายามทำเป็นไม่เห็นด้วย บางคนทำเป็น ทำเป็นไม่เห็นความจริงใจความรักที่คุณมอบให้นะคะ ที่จริงเขารู้ว่าคุณดูเป็นความรักที่ดี เป็นโอกาสดีๆทางความรักในชีวิตเขานะ มีความรู้สึกชอบ แต่ด้วยความที่ตัวเจ้าตัวเองเนี่ยมันยังไม่เปิดใจ มันก็เลยยังต้อง มันต้องใช้เวลากับคนคนนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่คำแนะนำหน่อยก็เป็นตัวของตัวเองเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อ่า ถ้าถึงเวลาที่คนคนนั้นเขาพร้อมเนี่ย เขาจะบอกคุณเองนะ เขาจะเข้ามาจีบ เข้ามาทักทายคุณเอง คือเท่าที่เห็นเนี่ย เขา คุณเป็นคนที่ดูดีในสายตาเขา แล้วก็ตรงสเปคเขาอยู่แล้วนะ แล้วก็คุณไม่จำเป็นจะต้องไปพยายามตื้อหรือจีบเขาเลย อยู่ในพื้นที่ของตัวเองให้ดูมีคุณค่าดูแบบไม่ใช่ง่ายอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะส่งผลดีกับคุณเองนะ ช่วงนี้เขายังไม่เข้ามาจีบนะ เขาแค่อย่างมากก็คือแค่มอง มองสนใจหรือถ้าแย่กว่านั้นนะ มันจะแบบทำเป็นอ่อย ทำเป็นอ่อย ทำเป็นให้ความหวัง แต่พอเรา เรา เราเข้าไป จะเข้าไปใกล้ชิดมากขึ้นน่ะ เขาจะปิดประตู เพราะว่าพวกเนี้ย คนที่คุณถามถึงน่าจะแบบเป็นพวกที่แบบมันยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจกับใครนะคะ มันยังไม่ถึงเวลาที่เขา เขายังไม่พร้อมจริงๆนะคะ ต่อให้เขามองว่าคุณน่ารัก น่าทะนุถนอม เขาก็ยังไม่ได้ เขาไม่สามารถ ที่จะเปิดใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหมือน มันยังอยู่ในช่วงฮีลของเขาว่าเขายังต้อง ต้องรักษาแผลใจตัวเอง ต้องเติบโตให้ได้มากกว่านี้นะคะ ถ้าคุณเข้าไป เข้าไปยัดเยียดความรักให้เขาก่อนเนี้ย เขาจะปิดประตู เขาจะปฏิเสธ แล้วคุณก็จะเสียใจ อืม เพราะฉะนั้นแนะนำว่ากองนี้อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ทำตัวน่ารักน่ารักในพื้นที่ของตัวเองไป ให้เขาเข้ามาจีบคุณเองนะคะ ให้เขา ไม่ใช่แค่หยอดนะ ต้องเข้ามาจีบอย่างจริงจังนะคะ แค่นี้เอง เรียบร้อยจ้ะ ไปต่อกับกองที่สาม กองที่สามเขาชอบคุณไหม กองที่สามเขาชอบคุณไหม เดี๋ยวสับไพ่ก่อนนะ อ่า เดี๋ยวสับไพ่ สามใบแล้วเริ่มอ่านนะคะ กองที่สามเขาชอบคุณไหม อืม กองที่สามมองว่าคุณหักอกเขานะคะ ตอนเนี้ย เอ่อ ถามว่าชอบไหมหรอ คำตอบก็คือ ก็คุณหักอกเขาอะ คุณทำให้เขาเสียใจเจ็บปวดนะคะ เออ มันก็คงแปลว่าชอบแหละ ถ้าไม่ชอบก็หักอกเขาไม่ได้ใช่ไหม เออ เหมือนมันมีเรื่องที่แบบตอนเนี้ยเขารู้สึก เขารู้สึกอกหักเสียใจ จากความรู้สึกที่มีให้คุณน่ะ คุณอาจจะเพิ่งทะเลาะกับเขา หรือไม่ก็เพิ่งตัดความสัมพันธ์กับเขามาก็ได้ ทำให้ความสัมพันธ์ณตอนนี้ค้างกันแค่ว่าความเป็นเพื่อน หรือไม่ก็คุณอาจจะแบบขีดเส้นใต้ชัดเจนว่าฉันให้คุณเป็นแค่เพื่อนนะก็ได้นะ เขารู้สึกเสียใจ รู้สึกทำอะไรไม่ได้ รู้สึกอึดอัดเศร้าหมองกับความรู้สึกที่มีให้คุณนะคะ อืม เดี๋ยวมาดูกันต่อ ถามว่าชอบไหมกองนี้มันออกแนวเป็นแบบ แอบรักข้างเดียว อืม เป็นตอนแรกเนี่ยที่ Ava ตั้งคำถามว่าชอบเนี่ย เพราะชอบมันกว้างๆใช่ไหม เจอหน้ากันหน้าตาถูกใจก็ชอบได้ใช่ไหม พอแต่พอรักเนี่ยมันจะลึกซึ้งกว่านั้น ก็เลยคิดว่าใช้คำว่าชอบดีกว่า แล้วก็ดูพลังงานว่าไพ่จะออกว่าเป็นความชอบที่มันลึกประมาณไหนนะ กองนี้ค่อนข้างที่จะเป็นความรู้สึกที่ดีกว่ากองอื่น ก็คือเขาค่อนข้างที่จะแบบมีความรักแต่เป็นรักที่มันผิดหวังมาแล้วอะ คุณอาจจะทำให้เขารู้สึกผิดหวังอกหักมานะคะ เขารู้สึกไม่มีความมั่นใจที่จะมีที่จะเข้าหาคุณ ไม่มีความมั่นใจว่าคุณจะชอบเขา อืม เขารู้สึกว่าเขาสามารถทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้เพื่อคุณนะ แล้วเขารู้สึกว่าถ้าคุณบอกเขาว่าทำแบบนี้สิ แล้วคุณจะชอบเขา คุณจะรับรักเขาเนี่ย เขาก็จะทำ เป็นคนที่ให้ความรู้สึกว่าคนกองเนี้ย คนที่คุณถามถึงอะ เขารักคุณ แล้วก็เป็นรักข้างเดียว เป็นรักที่เจ็บปวด เป็นรักที่ขึ้นอยู่กับคุณ แล้วก็คุณไม่ให้โอกาสเขา อะไรประมาณเนี้ย อืม ถ้าสมมติว่าเขาสามารถที่จะแบบทำเล่นมูทำแบบมูเตลูอะไรต่างๆ แล้วทำให้คุณรักเขาได้ เขาก็จะทำนะกองนี้เขารู้สึกว่า คุณมีอิทธิพลต่อใจเขามากๆเลย เขารู้สึกรักแล้วก็ คือมันเป็นความรักอะกองเนี้ย มันหลงไหล มันอยากได้อะไรประมาณนี้ค่ะกองเนี้ย ค่อนข้างที่จะมี energy รุนแรงกว่ากองอื่นนะคะ เป็นความรู้สึกที่รุนแรงมากเลยนะ เดี๋ยวมาดูคำแนะนำกันสักหน่อยนะคะ ไม่แน่ใจด้วยว่ากองนี้คุณรักเขาหรือเปล่า หรือแค่เข้ามาถามเพราะอยากรู้ความรู้สึกของอีกฝ่ายเฉยๆ บางทีคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกชอบเขาก็ได้ Recovery นะ เออ ให้ความรู้สึกว่าเขาเพิ่งอกหักมาจากคุณ แล้วเขากำลังเยียวยาจิตใจตัวเองนะคะ ไม่ใช่ว่าเขามองคุณในแง่ร้ายนะ แค่เขารู้สึกเสียใจ เสียใจ แต่ก็ไม่ได้มีแพลนว่าจะ จะหยุดชอบนะ ก็คือแค่แบบพยายามทำใจแหละ แต่ก็ยังรู้สึกชื่นชมคุณ อืม ทำไม Ava รู้สึกว่าคุณไม่ได้ชอบเขานะ หลายๆคนในกองเนี้ย คุณไม่ได้ ไม่เห็น energy ว่า เพราะว่าถ้าชอบกันมันก็น่าจะแบบเป็นไพ่ที่สมหวังมากกว่านี้นะ energy นี้เหมือนเขารักคุณข้างเดียวซะมากกว่า อืม ถ้าคุณรักตอบเขาไปมันก็ มันก็ happy ending กับทั้งสองฝ่ายนะคะ แต่นี้ก็แล้วแต่คุณนะจ๊ะ เรียบร้อยค่ะทั้งสามกองสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ